สวัสดีสวัสดีมาทุกคนเนาะวันนี้มาพบกับน้องอูมาพบกับซอนน้องอูลองสารวันนี้ก็มีอ่า ไอ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเนาะแต่เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนาะเพิ่นอ่าเอาเงินมาร่วมทำบุญนำวัดน้องอู หนึ่งพัน บาทเนาะเดี๋ยวอูสิไปมอบให้หลวงพ่อเพิ่นเนาะแต่ว่ายังฮาวสิเอาไปตื้มใส่ฮาวเนาะประมาณ หนึ่งพัน บาทเอาไปให้หลวงพ่อเพิ่นเนาะอ่าแล้วก็สิอ่าเอาไปมอบให้เห็นนำกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันอยู่วัดเนาะทุกคนตอนนี้ฟ้ากำลังเริ่มมืดฝนกำลังสิตกแล้วไปไป
นี
ไป่
กุ๊กกิ๊กมาจับกล้องให้เนาะแม่จันเพื่อนไปนั่งลมกันชอบแจ๊บจบแจ๊บเนาะ
เพราะว่ามื้อนี้พี่เป็นตากล้องให้นะทุกคน มื้อนี้กล้องน้องอู้ก็สร้างมือดีซี่มือไฮแต่ก็คือที่ได้ซื้อคือเก่าหั่นแหละไป
ลูกของคุณพ่อกุ๊กกิ๊กกำลังนอนบรรทมอยู่นะคะ
อู้ก็สินุ่งเสื้อใหญ่ๆเด้อว่าอากาศ
ทุกคนส่งกระเยอะเสื้อกระเยอะจำแม่นสัตว์
กูเก่งเอื้อยนุ่งเสื้อตัวน้อยๆจ้ะไม่เคย
เห็นแต่มือไปพาแซดนั่น
แม่นบ่
เออ
แต่กำลังกระนุ่งแต่เครื่องพื้นใหญ่ๆนะ ทุกคนบ้านน้องอู้ฝนตกอีกละฝนตกทุกมื้อทุกมื้อ
นี่ทุกคนท้องฟ้ามันก็จะครึ้มอยู่จังซี่บอกว่าตอนเช้าตอนสายตอนแลงก็จะเป็นจังซี่ทุกมื้อเนาะ ทางแบ่งก็เป็นจังซี่ทุกมื้อเลยค่ะ
กับบ้านเดียวกันกูกิ๊กสร้างห้าม
บอมมันมันซี่
<laughs> กูกิ๊กพลานเอามาดู
มัน มันนี่ทุกคนเฮาย่างซื่อๆจังซี่แล้วกะ กูกิ๊กเป็นตลอดทุกคน
เออ
เฮาเฮาเรื่องสินหั่นนะ
อืม ไป
จกอย่างนี้มักดมมือเด้อทุกคน
เจอเดเม่นบ่
หอม
<laughs> ไป
อึบ
ยากเนาะโอ้ยห่างกันมาดำปลามือเดียวนึงกับอันนั้นละ
มันเป็นย้อนว่าเฮามากินปลาเข้าหมด ฝนจึงตกดุ
ว้าวสั่งขึ้นขึ้นละ
พาไปดำปลาติ
พี่พี่ดำก็
พาไอ้คำลองนำเนาะทุกคน นี่ โอ้ขึ้นเอเนาะ
อืม เออครับ
ถ้าคำอยากไปขุดจีน่ายไล่ๆคือเฮาบ่
ยากเลยมืออื่นไปบ่
ไปวะ
อืม
มื้อนี้ว่าสิสวนเจ้าอยู่
เดี๋ยวทุ่มมองเดี๋ยวนี้
อยู่กองหั่นแหละ
แน่นะ
อืม
เดี๋ยวใส่แมสก่อน
ได้กายามยานละ
<laughs>
<laughs>
ทุกคนบ้านน้องอู้ก็จะเป็นแบบนี้เด้อบ้านนอก
ทุกคน
คุณ
เวลายามที่ว่าได้ยิน ข่าวโควิดมาปุ๊บมันจะเป็นสภาพแบบนี้เนาะ <laughs> งานเหมือนกัน
มาผูกไง
นี่มักส้มเออนะคะทุกคน ทุกคนอยากกินมาร่วมซิมกับที่บ้านของน้องกิ๊กสาวน้อยน้องสาวอู้พญานาคเพื่อสร้างหัวแล้ว
ใจ
อู้งาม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 
จะบอก
งามคักทุกคน
แม่ใช่จะบอก
นี่กำลังสร้างหันนี่ ฝน
กำลังโบก
ฝนตกเป็นเหตุนะให้เฮาบ่ได้สร้างพญานาค
กำลังโบก
นี่เนาะทุกคนเพิ่น
มันเสือมาอีกแล้วเสือนะ
เขาต้องมีจักมือที่ว่าต้องได้ย่างเข้าวัดเนาะ
อืม
เขาบ่ฮู้ว่าย้อนหยังเพราะว่ามัน
นี่ของน้อย
นี่ ได้คำเห็นบ่ค่ะเจ้าเดี๋ยวก็กิ๊กไปให้ทุกคนเบิ่งเนาะพญานาคที่เรา กำลังจะสร้างนั่นเองเนาะ
นี่ ที่ดำเนินรายการแทนเลยนะ โอ้ทางเข้าวัด
พญานาคเพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นคันคูคันคูคันคูเมียนจังซี่เนาะเพราะว่ามันจะเฮ็ดเป็นให้ ให้ อืม เด เพิ่นกำลังสร้างอันโตอันนี้มันเนาะ
เนี่ยพ่อ
สบายดี สบายดี เป็นได้หายหน้าหายตา
โอ้ โห
บ่ได้มามื้อวานตอนแลงสิ
ไป ไปท่องเที่ยวเหรอ
หาว่าว่าไป ฝนตกเด้หวานน่ะ
เออ เปิดนาง
อันนี้เน้น
อุเนาะอ่า
เงินจาก อ่า อาร์ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเพิ่นฝากมา หนึ่งพัน บาทเอาไว้ต่อเติมฮาว
อืม
<laughs> ก็ให้ยาพ่อรับพรให้เพิ่นแน่
เออ อ่านี่ก็ยะโพก็จะได้ขออนุโมทนาเนาะส่วน ที่เราเป็นโยมได้สละปัจจัยมาร่วม สร้างบุญสร้างกุศลสร้างวัดสร้างวานี่ก็ อาศัยสะพานบุญจากอีนางอุเนาะ
นางอุ
ได้มาโมทนาเออได้เอามาถวายเนี่ยพ่อเนี่ยพ่อก็จะได้เอาใส่ตื้มใส่ห้าวยังบ่พอเนาะ
เลย
เออเป็นจำนวนเงินอยู่ที่ไหนสี่ล้านปลายนี่แหละยังบ่พอเนาะ
เลย แต่ว่ามีอันแม่ไลทางทางแม่ไลเคียห่อเพิ่นฝากมาละเพิ่นฝากมาใส่ฮาวอีกพอแล้วแต่ว่าอันนี้อันเฮากระตื้มซะอีก
อืม อืม ตื้มซะอีก
อืม
ยานมันบ่
อืม
แต่ว่าพอแล้วบัดนี้นะ
พอ
อืม
กับแม่ไลแต่ว่าลูกยังบ่ได้บอกยังพอซื้อแต่ว่าถ้าเพิ่นเฮ็ดแล้ว
เออ อืม เออ
มาลูกสิมาจ่ายเงินให้กับรวมกับของยาพ่อ
เออเออเออสาธุเลยจ้ะขอให้เป็นบุญเป็นกุศลของเพิ่นเด้อ
อืม โดย
ที่ได้สละปัจจัยทานมาอนุโมทนาอาสนะกายพ่อกาที่ให้พรเพิ่นเนาะความด้วยลูกเต้าเป็นสะพานบุญนำกันเด้อ
นกจั่ว
สาธุยะถาวาริวาปุราปริปุเรนติสังฆลังเอวเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกัมปติอิจิตังปจิตังตุมังคิปเมวะสเมสันตุสาเปปุเรนโตสังฆปะจันโทปนาราโสยะตามณิโชตินาราโสยะตา สัพเพติโยวิวัสตุสัพพะโลโควินาศสันตุมาเตภวันวัตระโยสุขิติกายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังพุทธปัญจายโนจัตตารโอธัมมาวันตันติอายุวโนสุขังปารังสาธุสุขีเจริญพรให้คนอยู่ดีมีแรงให้สุขภาพแข็งแรงเนาะหายพยาธิโรคาพยาธิสิ่งใดกระบวนมาไก่มาตันให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญขอให้ความสุขคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพระสังฆเจ้าคุณศีลคุณธรรมคุณพระรัตนตรัยจงปกป้องรักษาคุ้มครองเบิ่งแยงให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความด้วยลูกเต้าเป็นสะพานบุญให้แก่พุทธศาสนาขอมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกผู้ทุกคนด้วยเถิด
สาธุ สาธุ
อืม
เฮ้ยไอ้จั่วยานขาน้อยวะ
เออเดี๋ยวย่างนี่
อ๋อกำลังนุ่งผ้าสบงสิไหว้พระ นุ่งผ้าห่มเอาผ้าห่มว่ะ เดี๋ยวอันนี้เป็นทางขึ้นทางเฮ็ดพญานาคอันนี้ก็ได้นี่เพิ่นเริ่มเฮ็ดเป็นห้องอันนี้ละแต่ยังบ่ได้โบกเนาะนี่อืมประมาณนี้แต่ว่าแต้มนี่เพิ่นยังแต้มฮอดนั้นยังบ่แล้วเนาะยังบ่แล้วนี่นี่ก็สีคาโลวัดนี่ประมาณนี้เนาะเพิ่นกำลังไหว้พระอันนี้เราก็สิกลับไป
ไปเมื่อ
เอาขันโฮมแม่เฮ้ยอยู่ขันโฮมไอ้คำมาดูสิลืมขันโฮมอีกละหากะซื้อมื้อนี้นี่
มันเหรอ
เออโอ้ยทั้งตาเด้แค่ยังบ่ได้พัวปะนี่ <laughs> ขันโฮมค้างตาบ่ได้เด้นี่ทุกคนวัดก็ประมาณเนี้ยเนาะมื้อนี้ก็ฝนตกหมดมือสร้างเพิ่นน่าจะบ่ได้เฮ็ดหยังซะบ่เพราะว่าฝนตกหมดมือโพดเฮ็ดพญานาคอันใดก็บ่ได้จักหน่อยเดี๋ยวเพิ่นก็มาเฮ็ดฮาวระเบียงแล้วก็สิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะฮาวระเบียงเอ่อ
Happy birthday ไอ ก็ขอให้หาย
ไป
ไป
เงียบเงียบบ้านเฮานะเนาะ
แม่
เงียบไปหลาย
ตอนนั้นก็คือว่าบ่มีว่าตอนนี้
ตอนนี้อูกับกุ๊กกิ๊กกำลังสิย่างกลับคืนเนาะนี่แหละทุกคนกะขอขอบใจ อ้าย เอฟ ซี ทางประเทศไทยหลายๆเด้อที่แบบว่าฝากเงินมาร่วมทำบุญเนาะนำก็ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อนี่ก็ตอนนี้เนี่ยพ่อเพิ่นกับไอ้จั่วเพิ่นก็กำลังอ่าไหว้พระตอนแลงวัดไป
โอ้ประตูก็เอ็ดทันใดแล้วเนาะ
ประตูเด้อตู้ครับว่ะ
อืมอืม
นี่ย่างกลับเฮือนเนาะประมาณนี้นะทุกคนช่วงนี้อู้กะ
กำบ้านเรา
สิบ่ได้ไปใส่แต่ว่าประมาณเดี๋ยวจะค่อยสิมาเว้าในคลิปหน้าเนาะ <laughs> ตอนนี้บ่ทันฟ้าวเว้าเทื่อโอเคเป็นอะไรเฮ็ด YouTube
ก็ดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นดีเรื่อยๆบ่
แม่น
รายได้ได้เป็นอะไร
ปกติ
ปกติ
บ่ขึ้นบ่สูง
บ่คือมัน
ส่ำเก่า
ก็พอก็พอได้เงินไปโรงเรียนเนาะ
แม่นบ่เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้เท่ามือมือละมือละสิบสาวเหรียญเนาะ
<laughs> ค่อยๆเฮ็ดไปเดี๋ยวมันก็ได้ค่อยพัฒนาไปกุ๊กกิ๊กกะกำลังเฮ็ดนั่นละกะเก็บเงินทอนซื้อกล้องใหม่นะกุ๊กกิ๊กกะเนาะ
แม่น
อืม
จู
กองอูนี่ก็มื้อนี้คือว่าอารมณ์ดีใช่ปะ
มันบ่ฮ้องบ่ให้
บ่ฮ้องบ่ให้บ่อะไรเลย อืม
ป้าน้ำขึ้นก่อนเก้าตอนมา ตอนมาน้ำบ่ทันขึ้นเท่านี้
เนาะ อันนี้บ้านของอูเอิ้นควายเนาะ บ้านทุกคนเอิ้นว่าโตอีหยัง
เอ็นมันตัวแบะ
เนี่ยอัมโบอัมโบ
นี่น้ำขึ้นก่อนเก้าว่าบ่
อืม ตามขึ้นก็เก่า เมื่อกี้มื้อหน้าเฮามาหักเอาแน่งเนาะไปแกงเนาะ
อืม
น่าจะแซ่บ นี่ทุกคน มาเก็บผักเหือน้องกุ๊กกิ๊กไปซุปกินเนาะ กุ๊กกิ๊กกับตุ๊กกำลังอ้อไปอัพคลิปอยู่เฮือน
เจ้ากระแจเฮ้อไผว่าบ่เอา
เออ
เพื่ออยากเข้าในห้านึงแม่น่ะ
นี่
เก็บมือนี้มืออื่นก่อนไปช่วยด้วยอยู่ซ่า
ขึ้นอีก เฮ้ยอันนี้ผักเอาบวบเนาะ
หอมเนาะ
อืมหอมก่อนซุป อ่ะ ซุปเลยมักทั่วผูสนามเนี่ยคือว่าแซ่บแซ่บ
มาแม่วันทุ่งนะแม่แม่ซื้อให้นะ
อ่ะ เอาเงินไปให้ยาพ่อแล้วก็มาวัดนี่ต่อแล้วเอิญมานี่ต่อแล้วก็เดี๋ยวก็เมื่อเลยทุกคน ชีวิตช่วงนี้เป็นสโลไลฟ์ขนาดนะ ฝนตกมันไปเสือบ่ได้นะแม่เนาะ
ฝนตกดิ
พายุเข้าเด้ไปเสือบ่ได้ อืม
มาเก็บมี
นี่
จะไกลสองสามยอดเลยขึ้นไปหนาเลยแม่ขึ้นไปได้เลย
ไปไม่จับดู เบิ่งไงเด้อเบิ่งกล้องไงเด้อ
อืมไปขึ้น ขึ้นขึ้น <laughs>
เอาแม่
เอออืม
ด้วย
อ่าครับ
ไป ฝนตกแล้วมันก็เลยแบบมีแต่น้ำเนาะ อันนี้เป็นผูเคี้ยวมากเลยทุกคน ผูเมตูซี่ ซุปผักกินแซ่บ กินผักยังค่อยแบบย่อยดีเนาะ
หื่นนี่แม่ลูก มันหื่นเสื้อน้อยนึง
อืม นี่ พักหื่นอายุเสือพักหื่น
นี่มันขึ้นเหรอวันนี้ แม่เก็บเมื่อกี้เก็บมันขึ้น
ไปเดี๋ยวจะได้กลับเอาทุกคน เก็บทำนี่ แม่ตู้ซี
ตึงก็มาเบิ่งเราเก็บผัก
แม่ตู้ภูแบบเดิมมันเคี้ยวได้นี่แม่ตู้ ใบแบบเดิม
คู่กันแนวนี้เหรอบอก
แม่น่ะแม่
เบอร์โกดนี่เบอร์กกนี่เป็นแก้วนี่มันในสามเบอร์แล้วก็เบอร์หนึ่งได้สองอย่างสอง
อันแบบแบบแบบนี้ย่ำบ่ได้บ่
ไล่คันบ่มีคันไล่ย่ำอันนั้นก็มีเป็นอันนี้สะเอิญผูแพทย์
ผู้แพทย์
เอออันนี้สะเอิญผูจวง
อันนี้สาวเอิญภูจวงเสี่ยงไทยแข้งเวียงจันทร์ของแท้ได้นี่เด้อ original
กับผูจวงหั่นแหละเนาะ
อันนี้มันไทยแข้งเวียงจันทร์ของแท้ แต่มาเป็นสาวไซสมบูรณ์ ตัวนี้ตัวอันตัวแบบนี้กินยำได้บ่
ยังอ่อนโพด
ยังอ่อนโพดแล้วต้องเอาตัวแบบแก่ๆเลยบ่หรือว่าตัวเอาประมาณ
แก่ๆโลด
เอาไปแก่ๆโลดอืม
อันสามดิ้วนึงเราบ่ขึ้นเจ้าแท้เอาว่าเรา
สามดิ้วหนึ่งสามดิ้วความหมายว่าสาม สามก๊กสามอันสามริ้ว
สามดิ้ว
<laughs> เอาให้คอดได้แม่
สามดิ้ว
สามดิ้ว สามด้านเว้าดู
สามล้าน
นี่ <laughs> สามด้านโมเมนสามล้าน
สามล้าน
สามด้าน <laughs> เอาเอาเอาไม่เอาไม่เอาไม่ สามสามด้านดอเด็กโบเมนโบเมนลอลิง
สามล้าน
สามด้าน
สามด้าน <laughs> ยังสามล้านสามล้านอยู่โอ้เมตูซี่นี่ เมตูซี่ สามด้านก็คือเราจะว่าว่าสามล้านสามล้านก็คือมันเป็นภาษา เราเป็นไทยเขาจะเอิ้นนั่นเดี๋ยวไทยไทยเมืองเก้าไทยแค่เวียงจันทน์เก้าพูนะเสียงกันเลยมันเป็นแบบนี้แล้วทุกคนเนาะ โอ้ยอายอายคือหน้าบูดแท้เออ สปีให้ได้กินเนาะเดี๋ยวเบิ้งสปีก่อน
ให้เรากิน
ให้ได้กินสปี อ๋อต้องข้าวเปียก
นี่ค่อยไปกิน
เอาข้าวแช่น้ำมา
ข้าวแช่น้ำไอ้ข้าวเสื่อย
ข้าวเสื่อย
ปลาไก่ต้มข้าวเปียก
โอ้เงินบักอาย <sighs> เอื้อยไปกิน
ไปไปเอาเด้อบัง
ไปเอาผักมาเฮ็ดซุปกินโฮสกินอันเด้อ
สุกผัก
ข้าวเปียกกะห้าก็ไปกินเมื่อกี้นี่
กินทาน
เออหิวข้าวไปค่ายยางอะส่วนสิกลับมางานกินข้าวกันกินนี่
ได้ไล่ปะค่ายาง
ได้
อย่างหัน
สี่ร้อยสิบแปดโล
สี่ร้อยสิบแปดชุดแล้วสี่ร้อยสิบเก้าลืนลุดโหลดหนึ่ง
<laughs> อยู่โลนึง
แต่ว่าราคา
แฮทุกคนตอนนี้มาฮอดเฮือนแล้วเนาะ <laughs> ตอนนี้มาฮอดเฮือนละกะค่ำละอืม อืมประมาณนี้ ทุกคนในคลิปวิดีโอนี้อูกะเอาคลิปการไปมอบเงิน <laughs> ของอ้ายทางฝั่งไทยเพิ่นฝากมาทำบุญเนาะให้ทุกคนได้เบิ่งแล้วก็ไปเก็บผักแล้วก็ไปงานกุ๊กกิ๊กอันเดอแล้วก็มางานเป็นคลิปง่ายๆสบายๆเนาะทุกคนกะคลิปวิดีโอนี้อูก็จะลาทุกคนไปก่อนนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อูในคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย.